สวนสาธารณะตุยเลอรี่หรือว่า Jardin des Tuileries นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสาธารณะนี้แล้วนะครับ ด้านหลังก็เป็นชิงช้าสวรรค์ที่สวนสาธารณะนี้นะครับ สวนสาธารณะตุยเลอรี่เป็นสวนสาธารณะที่เก่าแก่และก็งดงามที่อยู่ระหว่างพิพิธภัณฑ์ลูฟร์กับจัตุรัสคองคอร์ดนะครับ พอถึงปลายเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงต้นเดือนมกราคมนะครับ ที่นี่ก็จะถูกแปลงโฉมให้กลายเป็นดินแดนมหัศจรรย์ฤดูหนาวนะครับ ก็เต็มไปด้วยแสงไฟประดับกลิ่นขนมหวานแล้วก็เสียงหัวเราะของผู้คนนะเพราะว่ามีการจัด Christmas market ขึ้นที่นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นชิงช้าสวรรค์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของสวนสาธารณะตุยเลอรี่นะครับ ก็นอกจากมีตลาดคริสต์มาสแล้วนะครับ ก็จะมีพวกลานสเก็ตน้ำแข็ง บ้านซานตาคลอสแล้วก็พวกชิงช้าสวรรค์นะครับ เป็นชิงช้าสวรรค์ยักษ์ที่มองเห็นวิวเมืองปารีสแบบพาโนรามานะครับ แล้วก็โดยเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ตกแสงไฟจากตลาดกับท้องฟ้าสีชมพูส้มนะครับ ก็จะมีความโรแมนติกมากๆนะครับ ก็ Christmas market ที่จัดขึ้นที่สวนสาธารณะตุยเลอรี่นะครับ ก็จะมีพวกซุ้มร้านค้าเรียงรายเป็นแถวยาวมากกว่า 100 ซุ้มหรือว่า 100 ร้านนะครับ มีทั้งร้านขายของตกแต่งคริสต์มาสนะครับทำมือจากทั่วฝรั่งเศสลูกบอลแก้วสีสวยของเล่นไม้แล้วก็โคมไฟสไตล์วินเทจ มีพวกเสื้อผ้าขนสัตว์และเครื่องประดับต่างๆนะครับ เหมาะมากสำหรับการหาซื้อของขวัญให้คนพิเศษในช่วงเทศกาลนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของ Christmas market ที่นี่นะครับ ส่วนถ้าเป็นเรื่องของกินนะครับ ก็จะมีพวกอาหารฝรั่งเศสแบบดั้งเดิมนะครับ ให้เลือกมากมายนะครับ แล้วก็จะมีพวกชีสนะครับที่คนขายจะตัดชีสที่กำลังจะละลายราดลงบนมันฝรั่งร้อนๆนะครับ จะมีพวกเครปนะครับที่เป็นอาหารขึ้นชื่อของกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็จะมีร้านขายพวกมาการองนะครับเป็นขนมหวานที่ขึ้นชื่อของฝรั่งเศสนะครับ ก็มี original มาจากฝรั่งเศสนะครับสำหรับมาการองนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของ Christmas market ที่นี่นะครับ ก็คนหนาแน่นมากๆนะครับ ก็ตลาดคริสต์มาสที่นี่นะครับ ไม่มีค่าเข้านะครับ ใครที่มาเที่ยวปารีสในช่วงเทศกาลนี้นะครับ ควรเผื่อเวลาเดินเล่นที่นี่นะครับประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่า 1 คือมีร้านขายของเยอะมากนะครับ 2 ก็คือคนหนาแน่นเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเดินได้ค่อนข้างช้านะครับ แต่ก็ได้ เติมเต็มกับบรรยากาศของตลาดคริสต์มาสที่จัดขึ้นที่นี่นะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะครับ ทั้ง Christmas market แล้วก็สวนสาธารณะตุยเลอรี่นะครับที่จัดขึ้นที่นี่นะครับที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ ถัดจากสวนสาธารณะตุยเลอรี่นะครับ เราก็เดินเท้าไปกันต่อที่ Place de la Concorde นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Place de la Concorde แล้วนะครับ ที่นี่เป็นจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดในกรุงปารีสนะครับ ตั้งอยู่ระหว่างสวนตุยเลอรี่กับถนนชองเชลิเซ่นะครับ ที่กึ่งกลางของจัตุรัสนะครับ ก็จะมีเสาโอเบลิสจากประเทศอียิปต์นะครับ แล้วก็จะมีน้ำพุฝาแฝด2ชุดนะครับ ตั้งอยู่ข้างๆเสาโอเบลิสนะครับ ทั้งสองน้ำพุนะครับออกแบบในสไตล์นีโอคลาสสิกนะครับ มีรูปปั้นเทพเจ้ากรีก น้ำพุไหลตลอดทั้งปีสร้างขึ้นในยุคของพระเจ้าหลุยส์ฟิลิปนะครับ ถัดจากจัตุรัสนะครับเราก็จะเดินเท้าไปกันต่อที่ปงอเล็กซานเดอร์ที่ 3 นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปงอเล็กซานเดอร์ที่ 3 แล้วนะครับ ปงอเล็กซานเดอร์ที่ 3 เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแซนนะครับ เราสามารถมองเห็นหอไอเฟลจากสะพานนี้นะครับ สะพานนี้นะครับมีทั้งเสาไฟเหล็กดัดสไตล์อาร์ตนูโวมีปีกนางฟ้าทูตสวรรค์นะครับ ประติมากรรมสัตว์ในตำนานแล้วก็มงกุฎทองคำนะครับ โดยเฉพาะเสาทองสีต้นที่ปลายสะพานนะครับ ซึ่งประดับด้วยรูปปั้นม้าบินและทูตสวรรค์ เป็นจุดถ่ายรูปที่สวยมากนะครับ โดยเฉพาะตอนพระอาทิตย์ตกนะครับ อันนี้เราก็มาตอนกลางคืนนะครับ ก็ถ้ามาถูกสะพานนะครับ ก็จะเห็นเสาทอง4ต้นที่ปลายสะพานนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น มงกุฎทองคำนะครับที่อยู่บริเวณกลางสะพานก็จะมีทั้งสองฝั่งนะครับ ภาพยนตร์หลายเรื่องนะครับ ก็มาถ่ายแถวแถวสะพานแห่งนี้นะครับ สะพานปงอเล็กซานเดอร์ที่ 3 นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดของปงอเล็กซานเดอร์ที่ 3 นะครับ ต่อไปเราจะนั่ง metro นะครับเพื่อไปกันต่อที่หอไอเฟลหรือว่าไอเฟลทาวเวอร์นะครับ 23 ธันวาคม 2566 นะครับ เวลาประมาณ 5 โมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สวนสาธารณะ ตุยเลอรี่นะครับ อันนี้เป็นตลาดคริสต์มาสข้างในนะครับ คนเยอะมากนะครับ ที่กรุงปารีสนะครับ ประเทศฝรั่งเศส สวนสาธารณะตุยเลอรี่นะครับ อันนี้เป็นตลาดคริสต์มาสข้างในสวนสาธารณะตุยเลอรี่นะครับ อันนี้ถ่ายบรรยากาศนะครับ ตลาดคริสต์มาสที่สวนสาธารณะ ตุยเลอรี่นะครับ 23 ธันวาคม 2566 เวลาประมาณ 6 โมงนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของตลาดคริสต์มาส ที่สวนสาธารณะ ตุยเลอรี่นะครับ ก็จะมีพวกสวนสนุกด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ นี่คือจำนวนคนนะครับ มหาศาล นี่เป็นร้านที่มาตั้งบูธ ที่ตลาดคริสต์มาส